วัยรุ่นน่ะมันเจ็บปวดจริงๆนะ จริงๆ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่ทั้งอ่อนแอ และส่งพลังในเวลาเดียวกัน เป็นช่วงรอยต่อระหว่างการเป็นเด็กสู่การเป็นผู้ใหญ่ อารมณ์เหมือนเราก้าวเท้าข้ามรั้วรั้วหนึ่ง ขาข้างหนึ่งของเราเป็นเด็ก อีกข้างหนึ่งของเราเป็นผู้ใหญ่ ในระหว่างที่เรากำลังจะก้าวข้ามมันอยู่นั้น กางเกงตรงกลางขาดพอดีแควก เจ็บก็เจ็บ อายก็อาย เจ็บทางกายยังไม่พอนะ ยังรู้สึกว่าเจ็บทางใจอีกที่อธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ แต่ผมก็จะมาแชร์ให้ฟังว่าทำไมวัยรุ่นถึงเจ็บปวด หนึ่ง สับสนเรื่องตัวตน ฉันเป็นใครกันนะ ฉันต้องใช้ชีวิตยังไง สิ่งที่พ่อแม่อยากให้เป็น คือกูอยากเป็นไหม ช่วงเวลานี้นะครับ สมองกับหัวใจของเราเนี่ยยังประกอบกันไม่สมบูรณ์แบบเลย อารมณ์เหมือนเราต่อเลโก้ท่ามกลางพายุทอร์นาโด บางคนเลยรู้สึกว่าไม่มีที่ยืน ไม่มีความมั่นใจ ไม่แน่ใจกับอะไรเลยสักอย่าง แม้แต่สิ่งที่เคยชอบทำก็ไม่มีที่ให้สำหรับมันเลย มันน่าเศร้านะคุณ สอง แรงกดดันจากความคาดหวัง ความคาดหวังนี้อาจจะมาจากครอบครัว อาจจะมาจากสังคมรอบตัว หรืออาจจะมาจากตัวเราเองเลยก็ได้ ความรู้สึกที่ว่า ฉันต้องเรียนให้ได้ดีๆนะ ฉันต้องหางานทำให้ได้ ต้องห้ามล้มเหลวเด็ดขาด ต้องเป็นคนดีนะ ต้องอย่าให้พ่อแม่ผิดหวังเสียใจกับตัวเรา ต้องรีบประสบความสำเร็จไวๆก่อนใคร ทั้งที่ยังไม่รู้เลยว่าชีวิตจะไปในทิศทางไหน ความกดดันพวกนี้ครับ มันไม่ใช่แค่เยอะนะ มันเยอะ เยอะแบบคูณสิบ แล้วคุณก็เอาไปถ่วงหลังตอนที่คุณเดินไปเรียน เหมือนเล่นเกมชีวิตในโหมด hard พร้อมเปิดเสียงพ่อแม่ซ้ำๆเป็น background ข้างหลัง มันคือแรงกดดันที่มองไม่เห็นครับ แต่มันถาโถมใส่เราในทุกๆวัน จนบางทีหายใจแทบไม่ออก ทั้งที่ภายนอกยังดูโอเค แต่ภายในคือ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
สาม รู้สึกโดดเดี่ยวทั้งที่มีผู้คนอยู่รอบตัว เพลงมาเหงายิ่งกว่าเหงา ทำไมต้องเป็นเรา ที่ยอมแออย่างนี้ พอดีกว่าครับ คือผมรู้ตัวเองไงว่าผมร้องแบบไม่หลบลิขสิทธิ์เท่าไหร่ <laughs> คือแบบร้องเพราะอะนะเออกลับมา มีเพื่อนแต่ไม่รู้สึกว่า connect กันจริงๆ มีความในใจ แต่ก็ไม่กล้าพูดออกไป เพราะกลัวคนอื่นจะไม่เข้าใจ ต้องแสร้งทำเป็นว่าโอเค ทั้งที่ภายในมันพังไปหมดแล้ว เคยเป็นไหมคนที่แบบว่าอยู่ในวงสนทนากับเพื่อนๆนะ คุยสัพเพเหระเรื่อยเปื่อยเลย อย่างสีเหลือง <laughs> จู่ๆแวบเข้าหัวขึ้นมาฟึบเฮ้ย เราต้องหาที่เรียนดีๆแล้วนะ เฮ้ย เราต้องเข้ามหาลัยให้ได้แล้วนะ เฮ้ย เราอะต้องหาเงินเลี้ยงตัวเองให้ได้โดยที่ไม่ต้องขอพ่อแม่แล้วนะ จู่ๆครับ ความรู้สึกพวกนี้มันก็แวบเข้าหัวมา อย่างแรกที่เราจะทำเลยก็คือ เก็บเอาไว้ในใจ ไม่พูดออกไปหรอก ก็เพราะอะไรอ่ะ หนึ่งเลย มันทำให้บรรยากาศในวงสนทนามันเสียครับ สอง เราก็ไม่ได้อยากดูอ่อนแอต่อหน้าใคร ไม่ใช่เพื่อนทุกคนครับ หรือว่าคนรอบตัวเราเนี่ยที่จะสามารถ deep talk กับคุณได้ และต่อให้คุณพูดไปจริงๆนะ คุณก็จะกลายเป็นไอเนี่ยแม่งขี้ดราม่า แต่ที่จริงคุณไม่ได้ดราม่าหรอกครับ คุณแค่ยังไม่เจอคนที่เข้าใจคุณจริงๆแค่นั้นเอง ผมอยากรู้จังเลย คนที่ดูผมมาจนถึงตรงเนี้ย คุณมีเพื่อนคนไหนบ้างไหมครับ ที่สามารถคุย deep talk กับคุณได้บ้าง มาแชร์ให้กันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตามอ่านดู สี่ รักที่เจ็บปวด และหัวใจที่ยังไม่แข็งแรงพอ ที่จริงผมก็ไม่มั่นใจนะว่าผมจะแชร์เรื่องนี้ได้ไหม เพราะว่าคือผม <laughs> ประสบการณ์ผมอะมันมันไม่ได้มันไม่ได้โชกโชนอะมันมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะจริงๆนะ จริงๆนะ ความรักในช่วงเวลานี้ครับ มาพร้อมกับความฝันอันสวยงาม และความเจ็บปวดที่เกินจริง เหมือนกับเราซื้อไอติมมาอยู่แท่งหนึ่งเป็นรสชาติของความรัก และเราก็โดนหยิบออกจากมือไป ทั้งที่ยังไม่ได้ชิมตั้งแต่คำแรกเลย ซึ่งรสชาติของคำคำนั้นน่ะ มันคือคำว่ารักตัวเอง โอ้โห อย่างคมอ่ะ สิ่งที่ตามมาก็คือ คุณเลยเอาหัวใจอันน้อยๆบางๆของคุณน่ะ ไปวางไว้กับคนอื่นได้ง่ายจนเกินไป ห้า กลัวเวลาจะผ่านไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกับมัน เห็นคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันประสบความสำเร็จ ก็เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ เห็นคนที่เขาตั้งเป้าหมายชีวิตอย่างชัดเจน แต่ตัวเองกลับลอยๆอยู่เลย กลัวชีวิตตัวเองจะพัง แต่ก็ไม่ทำอะไรนะ ปล่อยมันไปเฉยๆอะณช่วงเวลานี้นะครับ มันเหมือนกับเราอยู่กลางมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ ไม่เห็นแม้แต่พื้นดิน เราอยู่บนเรืออันกระต้อยเดียว แต่เรามีเข็มทิศอันนึงฮะ เข็มทิศอันนั้นอะเป็นเข็มทิศของเล่นจากเซเซ่น เคว้งคว้างอะคือ คือมันมันไม่ชัดเจนอะไรเลยสักอย่างอะมันมันมีแต่คำว่ากวาง มันมีแต่คำว่าลอยลอยโบอยู่ในใจนะครับผม ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมาเนี่ยมันเลยทำให้เรารู้สึกเฉยชาไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็เพราะมันเครียดในทุกๆวันไง ก็เพราะมันกดดันในทุกๆวันไง เพราะมันเคว้งคว้างในทุกๆวันไง เราเลยปลง เครียดจนไม่เครียดแล้วอะ <laughs> เนี่ยนะครับ เราก็เลยไถต๊อกต๊อกฮะ เป็นไหมอะตอนที่เราไถต๊อกต๊อกอยู่อะเฮ้ย ชีวิตเราเนี่ยที่เรานั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะเว้ย เฮ้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว และสิ่งที่เราทำก็คือ ไถต่อ <laughs> หนีความจริงอะเพราะว่าความจริงมันเจ็บปวดคำถามคือแล้วเราอะจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ยังไงวะใช่ไหมสิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าพยายามเป็นผู้ใหญ่ไวเกินไปจนลืมฟังเสียงของตัวเองครับผมเชื่อจริงๆเลยว่าการเป็นผู้ใหญ่อะไม่ใช่การที่เราทำทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเป๊ะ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 แต่การเป็นผู้ใหญ่อะ คือการที่เรากล้าที่จะฟังเสียงของตัวเองแม้เราจะไม่ได้ยินเสียงเลยก็ตามการเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของอายุแต่มันเป็นความกล้าที่เราจะโอบกอดความกลัวเผชิญความไม่แน่นอนและพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอย่างจริงใจไม่เร่งไม่เปรียบเทียบไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลังตัวผมเองครับก็มีมุมมองอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี่แหละแต่ผมก็ยังเจ็บปวดอยู่ดีนะเพราะว่าผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ไงผมนะครับต้องบอกก่อนผมไม่ได้ perfect นะถ้าเกิดเป็นค่าพลังในเกมใช่ไหมค่าพลังการหาเงิน สุขภาพ ความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆครับ ผมบอกเลยว่าค่าพลังผมต่ำมาก มันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยครับ หาเงินได้ไหม หาได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น สุขภาพก็ดีนะ ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่าลุกมาก็เหนื่อยแล้ว แต่มันก็ยังไม่ได้ firm อะไรขนาดนั้น หรือความสัมพันธ์อันนี้ดีหน่อย คือผมมีแฟนที่ดีไง เออ <laughs> มันขิงซะแล้วไง คือคุยอยู่ขิงซะแล้วไง เออ เราเป็นคนอย่างนี้ได้ไงวะ แต่นั่นแหละครับ ที่ผมทำคลิปนี้ออกมา ไม่ใช่ว่าผมประสบความสำเร็จแล้วค่อยมาแชร์ให้คุณฟังนะ ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา ก็เพื่อที่จะรักษาคำพูดของตัวเอง ไม่ให้มันถ่มน้ำลายโดนหน้าคำพูดที่บอกว่าชีวิตผมมันต้องไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม เราต้องก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ และคนที่เป็นพยานในทุกคำพูดผมครับ ก็คือคนดูทุกคนที่มาดูคลิปนี้ครับ และถ้าคุณอยู่ในช่วงเวลานี้แบบผม เรามาเติบโตไปด้วยกันนะครับ